โอเค ออเดอร์นี้ขายเลย ขายบาดหนึ่งเนาะ ขาย ขาย เบิ่งว่าจะลงมาได้บ่เนาะ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ออเดอร์นี้มั่นใจเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งว่าจะดีดกลับได้บ่เนาะ ຊ່ວງນີ້ມັນກຳລັງເປັນເທຣນຂາລົງເນາະ ງາມໆເນາະທຸกคนเนาะ ສັງເກດເບິ່ງລັກສະນະຂອງແທ່ງທຽນເນາະ ມັນຈະລົງມາຫາໂຊນນີ້ເນາະ. ຖ້າວ່າມັນລົງມາຍັງບໍ່ທັນຮອດ ຍັງບໍ່ທັนຈຳໂຊນນີ້ ແນ່ນອນມັນຈະດີດລົງມາໄດ້ເນາະ. ເບິ່ງວ່າຈະລົງມາໄດ້ບໍ່ເນາະ ຕິດຕາມເບິ່ງວິສຸດທ້າຍເນາະ. ສີ່ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ວິນ ວິນໄປເນາະ. ກຽມເບິ່ງອໍເດີຕໍ່ໄປເນາະ. ຖ້າວ່າມັນລົງມາຍັງບໍ່ທັນຈຳຖານທີ່ມັນເປັນແນວຮັບ ມັນຈະລົງມາຕໍ່ໄດ້ເນາະ. ເຮົາຈະຕີເປັນເທຣນໄລຍະຍາວ ເປັນລວງກວ້າງເນາະ ເບິ່ງເປັນມຸມກວ້າງ. ດຽວເບິ່ງອໍເດີຕໍ່ໄປເນາະ. ກຽມເບິ່ງອໍເດີນີ້ເນາະ. ປັບເງິນກຽມເນາະ ກຽມ
ພາສາຂອງເມຍຈະບໍ່ໃຫ້ເຮັດຍ້ອນວ່າມັນໃຫຍ່
ກຽມເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສັງເກດເບິ່ງແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ ໝັ້ນໃຈເລີຍ. ຖ້າວ່າເປັນແບບນີ້ນີ້ຂາຍຕໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂາຍອີກບາດໜຶ່ງເນາະ. ສັງເກດເບິ່ງເນາະ ມັນຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັນຊິລົງມາຈຳຖານທີ່ມັນເປັນແນວຮັບເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖານທີ່ມັນເປັນແນວຮັບແມ່ນຢູ່ລຸ່ມນີ້ເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ ເບິ່ງວ່າຈະສາມາດລົງມາຕໍ່ໄດ້ບໍ່ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນເທຣດດ້ວຍງົບ 30 ຫຼຽນເນາະ ເບິ່ງວ່າຈະໄດ້ກຳໄລບໍ່. ອັນນີ້ເປັນໄມ້ທີສອງເນາະ. ລົງມາໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ລົງມາໄດ້. ໂອເຄ ວິນ ໄດ້ກຳໄລເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໃຫ້ທຸກຄົນສັງເກດເນາະ ເວລາທຸກຄົນຈະເທຣດເອົາກຳໄລ ທຸກຄົນຕ້ອງເບິ່ງ ຕີເປັນເທຣນເນາະ. ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນເທຣນເນາະ ເທຣນຂຶ້ນ ເທຣນລົງ ເທຣນຂຶ້ນ ເທຣນລົງ ຂຶ້ນລົງ. ຖ້າວ່າມັນລົງມາຮອດຈຸດນີ້ ມັນຍັງບໍ່ທັນຈຳຖານໂຕນີ້ເນາະ ທຸກຄົນສາມາດຕາມຂາຍໄດ້ເນາະ ຖືວ່າມີກຳໄລເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີກຳໄລ. ກຽມເບິ່ງອໍເດີນີ້ນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ມັນລົງມາພໍດີຈຳເນາະ. ຖ້າວ່າມັນລົງມາຈຳໄປນີ້ແມ່ນຊື້ເລີຍທຸກຄົນເນາະ ຕາມຊື້ຂຶ້ນເລີຍ. ຈຸດນີ້ນີ້ເປັນຈຸດທີ່ມັນຈະກັບຕົວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ອອກອໍເດີບາຍເນາະ ອອກອໍເດີບາຍໃນຈຸດນີ້ເນາະ. ເອີ້ນວ່າເປັນຊ່ວງທີ່ມັນກຳລັງກັບຕົວເນາະ. ອໍເດີນີ້ກໍເລີຍໝັ້ນໃຈວ່າຈະຂຶ້ນໄດ້ເປັນຂຽວເນາະ ກໍເລີຍຕາມຊື້ ເບິ່ງວ່າຈະຂຶ້ນໄດ້ບໍ່ຕາມທີ່ເຮົາວິເຄາະໄວ້ເນາະ. ຕິດຕາມເບິ່ງວິສຸດທ້າຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ມັນກຳລັງຂຶ້ນໄປແບບງາມໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເບິ່ງວ່າຈະຂຶ້ນໄດ້ບໍ່. ໂອເຄ ວິນ ວິນໄປໄດ້ກຳໄລເນາະທຸກຄົນ. ສັງເກດ ເວລາທຸກຄົນອອກອໍເດີເນາະ ທຸກຄົນຕ້ອງເບິ່ງເນາະ. ຈຸດນີ້ນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນຖານທີ່ມັນເປັນແນວຮັບທີ່ແຂງແຮງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າວ່າມັນລົງມາຈຳຈຸດນີ້ປຶບ ແນ່ນອນມັນຈະດີດຂຶ້ນເປັນຂຽວເນາະ. ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈທີ່ຈະຕາມຊື້ຂຶ້ນໄປເນາະ. ຖືວ່າມີກຳໄລເນາະ ເມື່ອກີ້ເນາະ ມີກຳໄລ. ກຽມເບິ່ງອໍເດີນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ປັບເງິນເນາະ ກຽມ.
โอเค กรณีแบบนี้เนี่ยตามซื้อขึ้นไปอีกไม้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าในจุดนี้มันถึกอยู่ในช่วงที่มันจะปรับเทรนเนาะมันจะปรับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นเนาะทุกคนเนาะ สังเกตเบิ่งลักษณะของแท่งเทียนแบบนี้ส่วนหลายแม่นจะขึ้นไปต่อได้เนาะเบิ่งว่าจะขึ้นไปได้บ่เนาะติดตามเบิ่งนำกัน สังเกตเบิ่งลักษณะของแท่งเทียนตัวสีแดงนี่เนาะมันเกิดมีไส้เทียนดันลุ่มหมายความว่าแฮงซื้อยังมีหลายเนาะมันสามารถขึ้นไปได้เนาะ เบิ่งวิสุดท้ายเนาะจะขึ้นได้บ่3 2 1วินไปเนาะ ให้ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะเวลาที่ทุกคนจะเทรดเนาะ จุดที่มันจะกลับตัวเป็นจุดนี้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งแท่งเทียนแดงตัวนี้เมื่อกี้เนาะ เทียนแดงมันเป็นเทียนแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ไส้เทียนตัวนี้หมายความว่ามันพยายามขยับขึ้นไปเป็นเขียวหมายความว่าแฮงซื้อผลักดันราคาขึ้นไปมันสามารถที่จะขึ้นปิดเขียวได้เนาะก็เลยตามซื้อ ถือว่าวินไปเนาะเมื่อกี้เนาะ เกียมเบิ่งออเดอร์นี้เนาะทุกคนเนาะ ขายเลยแบบนี้เนาะขายเลย ตามขายเลยกรณีที่มันลงมาแบบนี้เนาะหมายความว่ามันบ่สามารถขึ้นไปต่อได้เนาะมันสามารถที่จะลงมาเป็นแดงเนาะทุกคนสังเกตเบิ่งลักษณะของแท่งเทียนตัวนี้เนาะสังเกตง่ายๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังน้อยนึงเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเป็นหยังจึงกดขายเนาะเดี๋ยวให้มันวินก่อนเนาะเดี๋ยวจะอธิบายนะให้ฟังเนาะ สาเหตุที่ตามขายเนาะเราจะเบิ่งลักษณะของแท่งเทียนเนาะเราจะอ่านแท่งเทียนตัวนี้เนาะก่อนที่จะกดขายเนาะเดี๋ยวเบิ่งให้มันวินก่อนเนาะ วินงามๆเนาะทุกคนเนาะ ลักษณะของแท่งเทียนตัวนี้ทุกคนสังเกตเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะแต้มให้เบิ่งเนาะกรณีที่มันลงมาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเทียนแดงมันเป็นเทียนใหญ่เนาะเต็มๆแบบนี้เนาะหมายความว่า3วิมันยังมีการขยับลงมาทุกคนสามารถกดเซลได้เนาะสามารถที่จะวินได้กำไรเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าได้ผลเนาะทุกคนเนาะได้ผล เกียมเบิ่งออเดอร์นี้นำกันเนาะเกียมเบิ่ง โอเคเนาะขายอีกไม้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะยังมั่นใจว่ามันจะลงมาเป็นแดงได้เนาะก็เลยตัดสินใจตามขายเนาะ สังเกตเบิ่งตอนนี้ต่อให้มันขึ้นเป็นเขียวยาวส่ำใดก็ตามเนาะวิสุดท้ายมันจะดีดกลับลงมาเป็นแดงเนาะเพราะว่าในจุดนี้แฮงขายเข้ามาหลายเนาะสังเกตแนวไหนจึงเอิ้นว่าแฮงขายมาหลายสังเกตเบิ่งจากเนื้อเทียนของตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังหน่อยนึงเนาะให้ออเดอร์นี้ให้มันหมดเวลาก่อนแล้วจะอธิบายถึงว่าออเดอร์นี้จะเสียหรือได้แม้นเฮาจะเทรดตามบทเรียนของเฮาเนาะเบิ่งว่าจะวินบ่เนาะติดตามเบิ่ง วินไปงามๆเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเนาะเวลาทุกคนจะออกออเดอร์ทุกคนต้องสังเกตเบิ่งลักษณะของเทียนตัวนี้เนาะเวลามันเกิดมีเทียนแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้เอิ้นว่าเทียนแดงตัวนั้นเนาะ มันลงมาแบบย่อไส้ขึ้นไปถึงหมายความว่าเนื้อเทียนตัวนี้มันกวมเอาประมาณ 80% เนาะหมายความว่ามันสามารถที่จะลงมาต่อได้เนาะ3วิถ้าว่ามันยังมีการขยับลงมามันให้เพิ่มความมั่นใจที่มันจะลงมาเป็นแดงได้เนาะ ถือว่าวินงามๆเนาะ ตามซื้อบันนึงเนาะทุกคนเนาะ ตามซื้อขึ้นบันนึงออเดอร์นี้เนาะตามซื้อขึ้นไปหนึ่ง เบิ่งว่าจะสามารถขึ้นได้บ่เนาะติดตามเบิ่งเนาะ จุดนี้นี่เป็นจุดที่เอิ้นว่ามันลงมาตามฐานเนาะมันลงมาตามฐานของ แนวหับเนาะแนวหับบอนที่มันเคยลงมาฮอดแล้วมันขึ้นไปเนาะออเดอร์นี้ก็เลยมั่นใจที่ว่ามันจะขึ้นไปเป็นเขียวเนาะเบิ่งว่าจะขึ้นไปได้บ่ตามที่เฮาวิเคราะห์เนาะ อันนี้แม่นเทรดกราฟสดๆให้เบิ่งเนาะบ่ได้ตัดบ่ได้ต่อเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเป็นบทเรียนเนาะทุกคนเนาะเบิ่งเป็นบทเรียนเนาะ ออเดอร์นี้นี่ตามซื้อย้อนว่ามันลงมาตามฐานจุดนี้เนาะเอิ้นว่าเป็นฐานของ แนวหับเนาะมันลงมาตามจุดนี้แน่นอนมันจะดีดกลับขึ้นเป็นเขียวเนาะก็เลยตัดสินใจตามซื้อขึ้นไม้หนึ่งเนาะถือว่า win ไปเนาะเมื่อกี้เนาะ ถือว่าได้กำไรเนาะทุกคนเนาะได้กำไรอันนี้คือประวัติการเทรดเมื่อกี้เนาะ เกียมเบิ่งไม้นี่เนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งแบบนี้เนาะทุกคนตามซื้อเลยตามซื้อขึ้นบัดนึงเนาะ เบิ่งว่าจะขึ้นได้บ่เนาะติดตามเบิ่งเนาะ ลักษณะของแท่งเทียนมันเป็นแท่งใหญ่แท่งที่ปิดเต็มเนาะส่วนหลายแม่นจะขึ้นได้เนาะ เบิ่งว่าจะขึ้นได้บ่ถึงว่าออเดอร์นี้จะขึ้นได้หรือบ่ได้แม่นเฮาก็จะอัพลงYouTube ให้เบิ่งเนาะ อันนี้แม่นเทรดตามบทเรียนของเฮาเนาะ เบิ่งว่าจะสามารถขึ้นไปเป็นเขียวให้เฮาได้บ่เนาะตามบทเรียนของกรณีที่เป็นแท่งเทียนเต็มแบบนี้ส่วนหลายแม่นขึ้นได้เนาะ เบิ่งว่าจะขึ้นได้บ่ถ้าว่าขึ้นบ่ได้แม่นเฮาก็จะหยุดเนาะทุกคนเนาะก็จะหยุดเนาะถือว่าพลาดไปประมาณ 2ไม้เนาะทุกคนเนาะพลาด2ไม้เนาะแล้วนั้นแม่นได้เนาะพลาดแต่2ไม้เนาะเฮาจะได้หยุดไว้ส่ำนี้เนาะจากงบ30เหรียญเนาะตัวนี้ได้ หลายสมควรนะได้553เนาะนี่คืองบของเฮาเนาะ30เหรียญเนาะ30เหรียญ ได้มา150 153ดอลลาร์เนาะถือว่ามีกำไรเนาะพลาดแต่2ไม้เท่านั้นเนาะ โอเคเนาะเราจะได้หยุดไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าแม่นเราจะมาเทรดใหม่ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้แม่นเราจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะก็ถือว่ามีกำไรเนาะทุกคนเนาะ